สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เจ๊มีรถ HONDA CR-V ปี สองพันสิบเก้า สีขาวแพลตินัมสวยๆ คันนี้มารีวิวให้ลูกค้าชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้จะมีดีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวข้างหน้าการดีไซน์ตกแต่งของเขาตัวนี้จะเป็นรุ่น Minor Change นะคะ จะแบบโฉมใหม่ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จดใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีจะเป็นสีขาวแพลตินัมค่ะ ด้วยส่วนของตัวข้างหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ กันชน สาม ชั้นนะคะ สีดำนะคะ มีโลโก้ ฮอนด้า สวยๆ แบบนี้ ตัวไฟนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ รุ่นนี้มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตรอบคันสีดำนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ มาในส่วนของตัวข้างๆกันนะคะ ข้างๆของเขาจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แม็กเดิมนะคะ จะเป็นแม็กจาก ฮอนด้า เลย ล้อจะใช้ล้อขอบ สิบเจ็ด ตัวยางจะเป็นยางมิชลิน การใช้งานก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ HONDA CR-V คันนี้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว และก็จะมีไฟที่หูกระจกพร้อมไฟเลี้ยวเลยค่ะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ การเปิดปิดก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะคะ กดปลดล็อกนะคะ ง่ายๆเลย คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวข้างในรถจะเป็นสีดำ วัสดุของเขาจะเป็นหุ้มเบาะพวงมาลัยจะเป็นแบบหนังแท้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือพวงมาลัยก็จะเป็นตัวหนัง การสตาร์ทจะเป็นแบบ push start ค่ะ ตัวหน้าจอมาตรวัดก็จะเป็นแบบ ที เอฟ ที นะคะ มองเห็นชัดได้ง่าย ระบบปรับอากาศของเขาจะเป็นแบบอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิแยกแบบอิสระนะคะ ตัวหน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอ เจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth YouTube หรือว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็สามารถฟังได้นะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำ เดิมๆใช้งานเดิมๆทุกจุดค่ะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากๆสำหรับคันนี้ เทียบเท่ากับป้ายแดงเลยนะคะ ถ้าลูกค้าได้ไปนะคะ ในส่วนของตัวรถของเขานะคะ มีปุ่ม Econ Mode ด้วยค่ะ พวงมาลัยสามารถปรับสี่ทิศทางค่ะ ในส่วนของตัวข้างหลังนะคะ ตัวเบาะหลังก็กว้างขวางนะคะ มีระบบแอร์อยู่ข้างหลังด้วย คนที่นั่งห้องโดยสารไม่มีร้อนแน่นอนค่ะ เพราะว่าก็จะมีแอร์ทั้งฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะ ให้ความเย็นทั่วทั้งรถเลย คันนี้จะเป็นคันเดิมๆ เดิมๆทุกจุดค่ะ ไม่มีการชนหนักหรือตกน้ำแน่นอนค่ะ เจ้าของเดิมก็คือใช้งานน้อยมากๆนะคะ เปิดฝาหลังก็แค่แตะปุ๊บ ก็สะดวกนะคะ เวลาที่เราขนของหนักๆ ตัวเบาะนะคะ เบาะหลังก็สามารถปรับพับได้ บรรจุของได้เยอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะคะ รุ่นนี้จะเป็น CR-V ปี สองพันสิบเก้า แบบเจ็ดที่นั่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว HONDA CR-V สวยๆ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ให้ลูกค้าเลือกผ่อน สอง แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนนะคะ เริ่มต้น เก้าพันแปดร้อย บาท ปีถัดไปลูกค้าผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หรือลูกค้าจะเลือกผ่อนตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตลอดอายุสัญญา ถ้าลูกค้าสนใจก็รีบติดต่อหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์หกสี่ ค่ะ ศูนย์หกเก้า หกสามแปดเก้า หรือลูกค้าจะ walk in เข้ามาหาก็ได้นะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ สาขาหนึ่งนะคะบ้านน้ำพาทางไปอำนาจเจริญ เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ลูกค้าสนใจก็รีบติดต่อกลับมานะคะสำหรับวันนี้เจ๊ขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ